สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสสั้นรวมผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 6,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า33 บาทค่ะ
ใช่จ้ะ
คืนกำไรวันนี้เราขอจัดเต็มกับโปรโมชั่น
อ่า
ลูกค้าจ๋าปกติราคา 6,500 บาทอีกแล้ว เราว่าคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตไม่ขายนะ ราคานี้เราให้แถมไปเลย
ยังไงจ๊ะ
ขายราคานี้แหละ แต่ให้แถมไปเลยจ่ายยอด
อ่ะ
6,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่น โปรสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคจ่ายยอด 6,500 บาทได้เลยทันที2กระสอบ จากต้นทุนค่ะลูกค้าจ๋าชิ้นหนึ่งนะลูกค้าจ๋า33 บาทเหลือ 17 บาทค่ะ
ป๊า
เอาง่ายๆ 1 แถม
บ
1 จ่ายยอด
ใช่จ้ะ
6,500 บาท ได้ 2 กระสอบ
ใช่แล้ว
นะคุณพี่จ๋าจากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะ 33 เหลือประมาณการ
อ่า
17 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ 16 17 บาท
17 บาท 16 17 บาท
ใช่แล้ว
จากน้ำหนักนะลูกค้าจ๋า45 กิโล1แถม 1 ก็ได้ 90 กิโล
ใช่จ้ะ
จากจำนวนชิ้นนะ 180ถึง200 ชิ้น ลูกค้าจ๋าก็ได้อยู่ประมาณ 400 ตัว
ใช่แล้ว
อุ้ยคุ้มจริง
คุ้มมาก
คุ้มจริง ฟังแค่ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
ลูกค้าจ๋า 16 บาท 17 บาท
16 บาท 16 บาท เอา 17 เอา 17 ต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่นะ
เอา 17 ดีกว่า 17บาทจ้ะ
ต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่นะ
17บาท
เหลือ 17 บาท ต้นทุนต่อชิ้นเหลือ
17 บาทค่ะ
17 บาทต้นทุนต่อชิ้นเหลือ 17 บาท
17บาท
คุณพี่ค่ะอย่ารอช้าค่ะ โปรยั่วๆ1แถม 1 ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นเรซันนะลูกค้าจะเป็นงานรวมๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจะมีรวมๆมาเลยนะลูกค้าจ๋าในนี้มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้าด้วยนะคะ คุณพี่ขาถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดเลยสวัสดีลูกค้า6ท่านค่ะคุณพี่จ๋า
โอนาวีค่ะ
ไม่แน่ใจว่าลูกค้า6ท่านนะตอนนี้เป็นสมาชิกกันแล้วหรือยังคุณพี่จ๋าคุ้มๆยั่วๆจ่ายยอด 6,500 บาทเราแถม่ให้เลยคุณพี่คะเราแถมให้เลยเพราะว่าเราเป็นมีโปรโมชั่นนะคุณพี่ขาเดือนแห่งความรักนะคุณพี่ขาวันนี้คือวันที่1เลย
ใช อ๋อ ใช่ค่ะ อ่า
10 รายการคุณพี่จ๋า10 รายการไม่ได้เล่นหมวดนี้ไม่ได้ขายหมวดนี้เรามีเป็นรายการอื่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสนใจรายการไหนลูกค้าจะสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าจะขอดูรีวิวก่อนก็ได้นะลูกค้าจะหรือว่าจะสอบถามพนักงานขายก็ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้า ส่วนมากเนื้อผ้าที่เราเจอเยอะๆก็จะเป็นเนื้อผ้ายืดกับผ้าสเปนเดสสะดุ้งนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางกระสอบจะเป็นผ้าฝ้ายหรือจะเป็นเนื้อผ้าอื่นมาเยอะอันนี้เราไม่ได้การันตีว่าเนื้อผ้าจะประมาณไหนมาเยอะมาน้อยแต่ถ้าคุณพี่สนใจกระสอบนี้1กระสอบนะคุณพี่จ๋าจ่ายยอด
ใช่จ้ะ
6,500 บาทเราแถมให้ฟรีๆกันเลยคุณพี่จ๋าอีก1กระสอบสวัสดีลูกค้า11ท่านจ๋า
ใช่ค่ะ
สวัสดีลูกค้า11ท่านจ๋า ยั่วมาก
ใช่ค่ะ
คุ้มจริงคุณพี่ค่ะคุ้มมากๆค่ะ
คุ้มจริง ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นงานเดรสสั้นใส่สะดวกใส่สบายด้วยนะคะลูกค้าจะสามารถใส่ได้ทุกช่วงอายุวัยเลยนะคะลูกค้าจ๋านักเรียนนักศึกษาวัยทำงานกลุ่มข้าราชการสามารถใส่ได้หมดเลยใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะบางตัวจะเป็นคล้ายๆกับเสื้อตัวยาวนะคะคุณพี่คะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
เป็นของคอเป็นแขนสั้นเป็นแขนกุดเป็นโครงเป็นครอบนะคุณพี่ค่ะมี่มาหมดนะแล้วก็เป็นรวมผ้าด้วยนะคุณพี่ค่ะสุดคุ้มสุดคุ้มคุ้มจริงๆเหลือต้นทุนประมาณการ
มี มีจ้ะ ใช คุ้มจริง 17 บาท
เหลือต้นทุนประมาณการ
17 บาท
เหลือต้นทุนประมาณการ
17 บาทค่ะ
17 บาทค่ะ คุ้มมา
H&M ค่ะ
ก
คุ้มมากนะ
17 บาทนะขายตัวละ 59 2 ตัวร้อยยังได้
อ่ะได้ ได้จ้ะ
อันไหนสวยๆค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปซักเอาไปรีดนะคุณพี่ขาขายตัวละ80หรือว่าตัวละ100ยังได้
ก็ได
แต่ทั้งนี้ทั้ง้นั้นนะคุณพี่จ๋าแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่กลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้เป็นงานเกรด A ด้วยนะลูกค้าจ๋าได้ไปถือว่าคุ้มมากตัวนี้เปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% ตามเกณฑ์ของที่บริษัทบัคเลยนะคะ
ใช่ค่ะสายเดี่ยวเป็นแบบนี้ค่ะคุณพี่ค่ะเป็นแบบนี้ก็
วิ ใส่คู่กันกับของหนูได้น่ารักเลย
น่ารักนะ ได้นะเป็นคล้องคอก็มีหรือ่ว่าจะเป็นแขนกุดสไตล์แบบนี้ก็มา
ใช อะเกาะอกก็มีมา
กออกก็มีคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นทรงประมาณแบบนี้ค่ะเป็นคล้ายๆเอี๊ยมนะคะคุณพี่ค่ะแบบนี้เราก็มาเป็นเนื้อผ้าฝ้าย
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบนี้เราก็มีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเนื้อยืดนะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆเป็นรวมผ้าคุณพี่สนใจ
ถูกต้อง
F ด่วนๆนะคุณพี่ขา
ใช่ค่ะ
F ด่วนๆอย่ารอช้าอย่ารอช้าโปรดีๆโปร1แถม1ค่ะคุณพี่ขามีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะใส่เป็นเดรสตัวเดียวแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นเดรสแล้วก็เสื้อยืดด้านในแบบนี้ก็ได้นะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดก็ได้เป็นคอปกคอโปโลแบบนี้ก็ได้นะใส่แบบนี้น่ารักน่ารักไปเที่ยวคาเฟ่ก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาง่ายๆแล้วแต่สะดวกเนาะ
ใช่
เป็นด้านบนคล้ายๆไหมพรมนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้ด้านล่างเป็นเนื้อผ้าซิลแบบนี้ก็มีปน
อามีมา
ก็มีมานะคะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นลวดลายหลากหลายลวดลายค่ะคุณพี่จ๋า
ใช่แล้วค่ะ
ลายบางตัวนะเรียบๆลายตั้งลายนอนหรือจะเป็นลายดอกนะคุณพี่ขาคะมาหมดเลยนะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นนี่ค่ะทรงสไตล์แบบนี้แขนกุดน่ารักน่ารักแต่ว่าแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดค่ะคุณพี่จ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะจ๊ะ
อ่า ใช่แล้ว อุ๊ยน่ารักจัง ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากได้ทั้งงานรวมลูกค้าจ๋าไซส์รวมคละรูปแบบคละสไตล์มาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแถมยังได้ในราคา 6,500 บาทได้ทั้ง2กระสอบเลยนะคะ
จ่ายค่ะเอาง่ายๆ1แถม 1จ่ายยอด 6,500 บาท
อ่าใช่ ถูกต้องจ้ะ
ได้2กระสอบได้น้ำหนัก90กิโลได้จำนวนชิ้นประมาณการ400ตัวได้ที่ต้นทุนประมาณการ
ใช่ค่ะ
17-18 บาท
คุ้มมาก
นะคะคุณพี่คะคุ้มมากๆคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วคุณพี่จ๋า
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นแจ้งนิดนึงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ขายเดียอยู่แล้วอยากได้ในราคาโปร1แถม1 คุณพี่ขาซื้อ4เซต
อ่า จ้ะ
ซื้อ4กระสอบแถมฟรีเลยอีก4กระสอบคุณพี่จ๋ายาว่รถเก๋งมาเด้อเอาปิกอัพมาขนเอาเลยคุณพี่ขามาขนเอาเลยโปรวันนี้เป็นโปรวันแรก
ใช อ่า
นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกเช็คสต็อกด่วนๆอยากได้เป็นหมวดอะไรอย่ารอสิ้นเดือนกุมภานะคุณพี่ขาเพราะโปรเราสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าทางที่ดีนะซื้อเก็บซื้อตุนสต็อกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนได้เลยนะคะเพราะว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบรออ๋อพี่รอสิ้นเดือนก็ได้ตัวนั้นสินค้าเราอาจจะหมดก่อนเพราะว่าด้วยสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจ๋าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกลูกค้าจ๋าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้ว่าเป็นสมาชิกทำยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ค่ะฟังในไลฟ์สดไม่ทันนะคะ
อะไรนะคะเร็วเกิน
เนี่ย
อะไรนะคะเอาใหม่อีกรอบค่ะ
ลูกค้าฟังไม่ทัน
ใช่ใช่พี่เขาฟังไม่ทันเอาใหม่ค่ะ
โทรหาพนักงานขายเลยค่ะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซนะคะลูกค้าจ๋า56เบอร์โทรมาทุกเบอร์ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ สามารถพูดคุยสอบถามหรือจะโทรก็ได้ปิดจบเลย
ปิดจบเลย ใช่
เร็วเกินเร็วเกินค่ะแพ้ค่ะบางทีก็เร็วเกินไม่พูดเร็ว
บางทีมันคิดได
อ๋อ้ก็เลยไปเลย
มันก็ไปเลยเพราะว่ามันเว้นไม่ได้
อ๋อ ถ้าเว้นวรรคปั๊บลืม
ลืม
ประมาณการค่ะคุณพี่จ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็ประมาณการขออนุญาตทวนรายการนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเดรสสั้นรวมผ้านะคุณพี่จ๋าเป็นงานรวมเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า33 บาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคจากปกติราคา 6,500 บาทคุณพี่จ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปร1แถม1ค่ะ โปร1แถม1ค่ะ จ่ายยอด 6,500 บาทได้เลยทันที2กระสอบ จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง33 บาทลดเหลือ17 บาท18 บาท7เองค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบักเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บักเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ